ทำไมต้องจัดงานวันครูแห่งชาติ มีกิจกรรมอะไรเป็นพิเศษ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องผู้ติดตาม คลิปนี้นำเสนอบรรยาย บรรยากาศการจัดงานวันครูแห่งชาติของอำเภอเสริมงามจังหวัดลำปางเมื่อวันที่ 16 มกราคม 2569 นะครับ ประวัติวันครูโดยสังเขป วันครู จัดขึ้นครั้งแรกเมื่อวันที่ 16 มกราคม พ.
มีขอพันมันลูกออกมาหันสามตัวผู้อะ
ศ. 2500 ตามประกาศพระราชบัญญัติครู
วันกันให้สาม
เนื่องจากครูเป็นผู้ให้ความรู้เป็นผู้ให้แสงสว่างแก่
หัว
ชีวิตแก่ลูกศิษย์
มันเขาปล่อย
โดยทั่วไป
ไป ทำมันพอทำนั่นได้เข้ามาก่อน
วัตถุประสงค์ของ การจัด งานวันครู ปี 2569 ครั้งที่ 70 เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และเพื่อเป็นที่ระลึกถึงบูรพาจารย์ ส่งเสริมความสามัคคี และความเข้าใจอันดีระหว่างครูกับองค์กรท้องถิ่น ประชาชน ผู้ปกครอง และเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ที่สร้างคุณูปการ ต่อวงการศึกษา กิจกรรมที่ทำก็จะมีการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแก่พระสงฆ์จำนวน 9 รูปนะครับ จากนั้นก็จะมีการอาราธนาศีลให้ศีล ประพรมน้ำพุทธมนต์นะครับ สวดคำฉันท์ระลึกถึงบูรพาจารย์ ระลึกถึงบูรพาจารย์ยืนสงบนิ่งระลึกถึงพระคุณของบูรพาจารย์นะครับ การกล่าวคำปฏิญาณตนอ่านสารวันครูมอบเกียรติบัตรแก่ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่เป็นพิเศษนะครับจะมีการทอดผ้าป่าสามัคคี ต้นเงินไปให้ศูนย์เครือข่ายสถานศึกษาในอำเภอเสริมงาม ได้ใช้ประโยชน์ในสถานศึกษานะครับ และครูก็จะรับผลบุญไปกันทั่วหน้านะครับ นี่เป็นบรรยากาศการทำพิธีนะครับ มีการมอบพุทธิบัตรด้วยนะครับ ในภาพนี้เป็นการประเคนภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์นะครับ พอเสร็จพิธีเจ้าคณะอำเภอก็จะมาพบปะ มาคุยกับ
อันนี้เจ้าคณะอำเภอ
คณะ ครูนะครับ การนำ กล่าว
บัวสวีรกุล ศึกษา
นำฉันด้วย
ที่มาร่วมชุมนุม ณหอประชุมแห่งนี้
นะครับ
ครูก่อนจะเติบโตขึ้นมาได้ และเพื่อให้ครูทุกท่านได้ตระหนักถึงความสำคัญของวิชาชีพครู ที่จะมีผลต่อชีวิตของศิษย์ยาวนานหลังจากพ้นมือครูไป ในโลกแห่งข้อมูลข่าวสาร มีคนจำนวนมากสามารถหาความรู้ได้ด้วยตนเอง อีกทั้งมีเทคโนโลยีรวมถึงปัญญาประดิษฐ์ที่มาช่วยประมวลผลอย่างรวดเร็ว ครูยังคงมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการเป็นผู้ชี้นำแนวทาง วางหลักคิด การเป็นการ หลักการในการต่อยอดเพื่อสร้างองค์ความรู้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการวางรากฐานแห่งคุณธรรมประจำใจ เพื่อเป็นเข็มทิศในชีวิต ให้โลกหมุนอย่างเร็ว และมีความซับซ้อนเช่นทุกวันนี้ ดังนั้น ครูจึงต้องเป็นผู้ใฝ่รู้ตลอดชีวิต มีการพัฒ
นางชุลีจันทา กรรมการ สหกรณ์ออมทรัพย์ครูบริจาค เงิน 20,000 บาทให้สถาน ศึกษาในเครือข่าย นะครับ จากนั้นก็มีการ มอบ เกียรติบัตรแก่ คณะครู ผู้อำนวยการสถานศึกษาและบุคลากรใน ทางการศึกษานะครับ และถ่ายรูป พร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับไว้เป็นที่ระลึกนะครับ ถ่ายรูปร่วมกัน เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะครับมีการแจกเกียรติบัตร เป็นประจำอย่างนี้ทุกปีนะครับ เพื่อจะให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานี่พัฒนา และมีขวัญกำลังใจดีในการทำงานนะครับ ถ่ายรูปหมู่ ให้เป็นที่ระลึกด้วย นะครับ ขอแสดงความยินดีกับผู้ได้รับเกียรติบัตรในครั้งนี้นะครับ โดยทั่วกันนะครับ ทุกโรงเรียนนะครับได้รับเกียรติบัตรกันมากมายเลยนะครับ ดีใจอย่างยิ่งด้วยนะครับ ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกด้วย นะครับ ในภาพนี้นายกชยามอบเกียรติบัตร ขอแสดงความยินดี เป็นอย่างยิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ ขอบคุณที่กด ติดตามกดไลค์กดแชร์ในคลิปนี้นะครับ ถ้าเห็นเป็นประโยชน์กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณจากใจจริงนะครับ
สวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้า
ภาพนี้ก็จะเป็นการ
อ๋อยังเลยได้ดีละ
นับ เงิน ที่
สุขสบายดี
ทอดถวายผ้าป่านะครับ
โชคดีมีชัยไปตลอดนะ
จากคณะครูเจ้าคณะ
ตุ้ยงามอยู่ งามอยู่
ครู ต่อยอดเพื่อพัฒนาการศึกษาต่อไปนะครับ เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ ดีใจด้วยกับสถานศึกษาทุกแห่งนะครับ ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับขอบคุณมาก